สวัสดีครับผมเจอแกนเจอครับผมวิดีโอนี้ก็มาอยู่ที่คุก2นั่นกับพ่อค้างบ 50M ครับ ก็ status กับของมานี้แหวนดอกไม้ก็ AG 5 ATK 5นะครับ แล้วก็ Strength 5 ATK 4 แล้วก็ใส่ Boost Strength นะครับ แล้วก็ออฟอันนี้นี่ครับ ATK บวก21มาล่าที่คนคุก2กัมกับ มะละกอครับก็ VIP ด้วยเองนะ แล้วก็ได้ขยะมาครบแล้วแหละนะครับผมแล้วก็อันนี้ใส่บอมเมจ JR เนี่ยมา มับหนอนเอจิเนี่ย แล้วก็เสื้อไฟไม่รู้ใส่มาทำไมเองนะ <laughs> แล้วก็ ลืมเปลี่ยนเนี่ยแล้วก็ปากปลาเนี่ยแล้วก็ซิกลันฟรีแล้วก็หมวกงู ใส่การ์ดกล่องของขวัญนั่นเองนะ ใส่การ์ดมิสเคสเนี่ยแล้วก็ได้ gift box มา5กล่องนะครับได้ใบบูมา5อันใบไว้150อันนั่นเองนะ แล้วก็ได้โอลีมา6ก้อนนะครับ steel 20แล้วก็แร่ อัญมณีสีน้ำเงิน13ก้อนนะครับ แล้วก็ได้อีลูเล็กมา2ก้อนแล้วก็ขยะ พวกนี้เต็มไปหมดเลยเองนะ โอบล็อกไอ้ gift box อยู่นี่อันหนึ่งเนี่ย อ่ะเก็บไปนะครับ ยันเนี้ยวิ่งก่อนโอเค ผมก็ใช้มะละกอกัมแล้วก็ VIP เนี่ย ถึงได้ขยะเท่านี้เนะมีตายไปด้วยเนี่ยตอนช่วงแรกมาตายเนี่ย ฟาร์มไม่ค่อยถนัดนั่นเองนะยังไม่ชินเนี่ย มีตายไปด้วย ตอนนี้ก็ถนัดแล้ววิ่งตีเอาเนี่ยผมใส่บาร์ให้เรียบร้อยก่อนเองนะ ถนัดวิ่งตีเอาเนี่ย โดนลุมไม่ได้เลยเนี่ยมอนที่นี่โหดพอสมควรเลยเนี่ย ผมโดนลุมไม่ได้เลยเอง ตีแล้วตัวได้เนี่ย ตีทีตัวยังสู้อยู่เองนะ ก็ใส่หมวกงูเนี่ยเพื่อเบิร์นเร่ง damage มันด้วยนะ ใส่อาวุธเป็นนี่นะครับขวานบวก5 2แมงแดงนะครับ เอาวิ่งหมดแล้วเนี่ย ก็วิ่งตีมานี้เนี่ย วิ่งตีอย่างเดียวเลยอันนี้ซิ่งขยะตกเยอะกว่านี้มากเลยเองนะถ้ามีกำเนี่ยตกแบบตกกระจุยกระจายเลยเองนะมีกำเนี่ย พอไม่มีกำแล้วมันไม่ค่อยตกเนี่ยมะละกอมันบวกน้อยมากเลยเนี่ยนะ กำดีกว่ามะละกอเยอะเนี่ยมะละกอผมแนะนำว่าไม่ต้องกดมันดีกว่าเนื้อเพราะดูดิ คือโล่งเลยเนี่ยมีมะละกอ มะละกอแทบจะไม่ช่วยเลยเองนะแต่กำน่าช่วยมากกว่าเองนะ มะละกอไม่ตกเลยเนี่ย โอ้โหมันบวก 30% ยังไงเนี่ยผมยังงงอยู่เลยนั่นเองนะ ขยะตกได้ไม่ดีเนี่ยสำหรับมะละกอนี่นะ อันนี้มะละกอยังอยู่เนี่ย ยังมีพื้นโล่งๆอยู่บ้างแต่ถ้ามีกัมเนี่ยพื้นไม่โล่งเลยเนี่ย ตกแบบกระจุยกระจายเลยนั่นเองนะ โอเคก็เดี๋ยวไปขายขยะกันเนี่ยสำหรับ 2 กัมมะละกอ VIP เนี่ยที่คุก2นั่นเองนะ สำหรับ Black whitesmith 50M นั่นเองไปดูกันเลยดีกว่า ปั๊บปาดับปาดับนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีอะไรบ้าง ขายขยะเลยดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวเก็บเงินไว้ในคลังก่อนเองนะ เก็บเงินไว้ในคลังก่อน จะได้เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันเลยคุ้มค่ากรรมหรือเปล่า มันจะคุ้มค่ากรรมหรือเปล่าเนี่ย อันนี้แส้ก็ขายไปเลยแล้วกันเนี่ย คงไม่มีใครใช้อันนี้เก็บไว้ ดอกไม้ อันนี้ก็เก็บไว้เนี่ยโอลี6ก้อนเองนะ มะนาวนี่ครับใบบู อันนี้เก็บไว้นี่ครับอันนี้เก็บไว้ แล้วก็สตีล โอ้ยสตีล ขายอันนี้362เลยอันนี้ไอ้เปลือกกลมๆเนี่ยแพงนะครับ แล้วก็ไอ้แร่นี้แพงนะครับแร่น้ำเงิน 100,000 แล้วนะครับ 160,000นะครับ 180,000นะครับ 200,000นะครับ ขายได้200,000นะครับขยะชุดแรก ขยะชุดต่อมา ได้น้อยเหมือนกันเนี่ยได้แค่200,000เนี่ยขยะชุดต่อมา245 50,000เนี่ย 100,000 230,000เนี่ย ขยะชุดต่อมาได้230,000อ่ะขายโอลีเนี่ย โอลีมันมี6มีคนรับ69,000อยู่เนี่ยผมเห็นอยู่ โอลีมีคนรับ69,000มาแล้วเขาปิดร้านไปแล้วเหรอ ชึบเดินเร็วหน่อยเนี่ย อันนี้60,000อันนี้70,000นี่ครับโอลีเขารับ70,000 69,000ตรงนี้เนี่ยตรงนี้รับ70,000เลย420,000นี่ครับ ก็ 8.6 แสน เหลือใบไว้ใบบูมะนาว แล้วก็กิบบล็อกเนี่ย ไปไว้550นี่ครับ ขายไป 70,000 แล้วก็ใบบู แล้วก็กิฟบ็อกนี่ครับ กิฟบ็อก 7,000เนี่ย มะนาว มะนาวมีคนรับไหม องุ่นน้ำผึ้ง ไม่มีเนี่ยแล้วมีอะไรอีก มีอีลูเล็กเนี่ย อีลูเล็ก 33,000อยู่ตรงนี้ ได้ 6,200 นะครับ แล้วก็ ธาตุลม5อัน คนรับตายหมดแล้ว คนรับตายหมดแล้วนี่ครับ ตีกลมๆได้เท่าไหร่ องุ่นสตอ คอนคุกกี้แคนดี้ เหลืออะไรบ้าง สตีลเนี่ย สตีลก็ไม่มีคนรับแล้วเนี่ยนะ นอนหลับกันหมดแล้วเนี่ยนะนี่ดึกแล้วนะครับผม ก็รวมๆแล้วก็ 1M เนี่ย 1M กลมๆก็ 1M นิดๆเนี่ย ถือว่าเยอะไหม สำหรับกดกำเนี่ยกำก็ 480,000 แล้วอะ กำหนึ่งก็ 480,000 แล้วเนี่ย กำหนึ่งก็ 480,000 แล้วเนี่ยนะมัน แพงมากเลยเนี่ย กำกล่องละ 4.5 เนี่ย 4.5 4.8 เนี่ย ถ้าซื้อกำกล่อง 4.5 ก็ กำละ 450,000 เนี่ย 2 กำก็ 900,000 เนี่ย กำไรแสนเดียวก็ไม่คุ้มเนี่ยดีเนี่ยผมใช้กำฟรี เราก็ใช้กำฟรีเนี่ย เราใช้กำฟรีเอานั่นเองนะ <laughs> not for sale เนี่ย ไม่กล้าซื้อกำเลยเองนะกำราคาแพงมากเลยเนี่ย 400,000 เลยนี่เองนะ ต้องรอกำมันถูกกว่านี้หน่อยเนี่ยถึงจะน่าซื้อมาฟาร์มเนี่ย เหลือสัก 200,000 300,000 อย่างงี้น่าซื้อเก็บไว้เนี่ยถ้าเหลือ 2-3 แสนเนี่ย แต่นี่มัน 450,000 เลยเองนะ 4.5M เนี่ยต่อ10 กรัมเนี่ย อ่ะ มันเรียกว่ากำใช่ไหมถ้าผมออกเสียงไม่ผิด บับเบิ้ลกัม ใช่ไหม โอเค ก็ได้ประมาณเท่านี้เนี่ยได้ประมาณ 1M ก็ได้ข้อสรุปแล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวผมขอออกเสียงไอ้หมากฝรั่งอันนี้หน่อยนะครับ
GUM, GUM.
ก้าม มันออกเสียงว่าก้ามอย่างเงี้ย หมากฝรั่งนี่นะ โอเค แล้วก็เจอวิดีโอหน้าเนี่ยวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะ วิดีโอนี้ผมไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย